Auf Wiedersehen.
Wann sehen wir uns denn wieder?
Sehen wir bald wieder, Oma.
Wann?
Wann? Ich rufe Bescheid.
Damit ich weiß, wann ich fertig sein muss. Jetzt ist es halb vier.
Halb vier um vier.
Nee, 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 ich nicht mehr.
กับ
Nee.
โทษนะคะ ดูยังไงว่ามีปลาขึ้นมาแล้วเราจะเหวี่ยงแห อะไรนะคะ อ๋อวิ่ง อ๋อปลาก็จะวิ่งขึ้นมาตามกระแสน้ำแล้วก็ใช้แหนี่ค่ะเหวี่ยงลงไป เราก็จะได้ปลาโดยที่เราไม่ต้องลงทะเลแค่ยืนอยู่ริมชายหาดปลาก็มาหาถึงที่แล้วค่ะ โอ้ยเขาเตรียมเหวี่ยงแล้วค่ะ อยากดูจังเลย เขาเห็นยังไงเนาะ เตรียมเหวี่ยงแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยเหวี่ยงแล้วค่ะเหวี่ยงแล้ว จะได้ไหมเนาะลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ โอ้ยได้ด้วย ได้ด้วยค่ะ หนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยเยอะมาก โอ้ย โอ้ยเต็มเลยโอ้ยเต็มเลย โอ้ยนี่ค่ะ โอ้ยเยอะมาก โอ้ย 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 มีเยอะจริงๆเลยค่ะ โอ้โห โอ้ อะไรนะคะ โอ้ยเยอะมาก นี่เป็นเทคนิคของ ของคนเหวี่ยงแหนะคะ ที่เขาจะรู้ว่าปลามาช่วงไหนมายังไง โอ้ยแล้วก็มาแบบเป็นฝูง แล้วเวลาเราเหวี่ยงแหลงไปก็ได้เยอะแบบนี้เยอะมาก เขาเรียกว่าปลากระบอกเหรอคะ
ปลากระบอก
ปลาอะไรนะคะ
ปลากระบอกต้มส้ม
อ๋อ ปลากระบอกต้มส้ม โอ้ นี่ค่ะ
อร่อยนะ
กิโลเท่าไหร่นะคะ
ขายเป็นกิโลกับตกแปดสิบบาทแต่ก็ต้มต้ม
กิโลละแปดสิบบาท อืมโหเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตของคนที่อยู่ริมชายทะเลก็ต้องเรียนรู้อยู่กับทะเลนะคะ ได้เห็นเขาเหวี่ยงแหหาปลาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังหาแม่ย่ากับสามีไม่รู้ไปไหนแล้วค่ะ วรุตามัวแต่สนใจ คนเหวี่ยงแห แม่ย่ากับแฟนหลบอยู่ใต้ต้นยางอินเดียนี่เองค่ะ Paul Schmidt ist kaputt.
So, guck mal, das
Ja, die gehen ja da an der Wand aus.
Und das sind wir nicht wieder im Hintern oder in die Tiefe. Ja, ich weiß nicht, ich, ich bin ja nie.
Oma, nimm Kekse für am Strand. Oma, hier, Obst. Nicht Kekse vom Deutschland. In Thailand Strand essen.
Nein, nein,
Da, da.
Kekse von Deutschland.
Kekse vom Deutschland.
Oder möchtest du eine Regenjacke?
Nein, ich brauche keine Regen.
Ja,
Oh,
halt mal.
das ist Kekse vom Deutschland.
Ja.
Mitgepacked dort vom Flugzeug nach Thailand.
Oh. Guck mal, wo sie den hinstellen.
Da, das ist zu viel. Er nimmt so wie, wie heißt er denn? Äh, weiß da nicht mehr. Er nimmt nach Hause. Oma isst Kekse vom Deutschland in Strand in Thailand. Mm. Ah, Oma, Oma, nicht Bewegung, Schmetterling. โอ้ วรุตาเห็นคนเก็บขวดอาชีพเดียวกันรีบพุ่งเข้าไปหาเขาเลยค่ะนี้ค่ะ
ใส่เปล่า
กว่าจะได้อู้อ๋อนี่เป็นแบบสกินไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นขวดเบียร์แบบกดกระป๋องโคคาโคล่าแบบนี้เท่าไหร่คะ
อ่ะ เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
อ่ะอย่างนี้โลละสามสิบห้า
โลละสามสิบห้าอ๋อ
เออสามห้าอันนี้สามห้า
สามห้า
สามห้า แล้วก็
อ๋อแล้วแล้วอย่างนั้นลิโพ
อันนี้ อันนี้ ไอ้พวกนี้พวกเสื้อเป็นสีนี้ ได้โลละบาท
อ๋อ ได้โลละ
บาทหกมั้งบาทหกสิบอะ
อ๋อ บาทหกสิบใช่ไหมคะ
ถ้าแยกสีนะถ้าแยกขาวเป็นขาวแดงเป็นแดง
อ๋อ ถ้าถ้าสีลิโพแบบนี้ สีน้ำตาลแบบนี้กิโลละบาทหกสิบถ้าเป็นสีขาวแล้วคะ
อืม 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 สีขาวก็แล้วถ้าเท่ากัน
อ๋อเท่ากัน
แต่ว่ามันจะแพงกว่ากันนิดหน่อย
อ๋ออ๋อ
อ่าแล้วก็อย่างนี้นี่
ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้
อ่าอ่าอันนี้ เท่าไหร่บาทเจ็ดสิบมั้ง
บาทเจ็ดสิบใช่ไหมคะอ๋อ
อืมสีเขียวเหมือน
แล้วถ้าเป็นขวดไอ้ถังไอ้ใบใหญ่ๆแบบนี้ก็ราคา
ราคาเท่ากับขวดนี่แหละ
อ๋อ เท่ากับขวดนี้
อ่าบาท
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ เห็นคุณลุงแกเก็บขวดแบบนี้แล้วก็ ชื่นชื่นชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วแกก็บอกว่าพลาสติกขวดละเจ็ดไอ้กิโลละเจ็ดบาท ขวดลิโพ โลละบาทหกสิบ คือ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่รับซื้อด้วยนะคะ ถ้าเป็นไอ้แก้วที่ใส่ชากาแฟพวกนี้ที่เป็นแบบพลาสติกแบบปิดฝาแบบนี้ก็ไม่รับ ก็เลยกลายเป็นขยะที่ทิ้งเกลื่อนไปหมดทุกที่เลยค่ะ เห็นแล้วก็ ก็ยังเศร้าเสียใจก็ฝากถึงผู้ที่มีความรับผิดชอบด้วยนะคะว่า ถ้าเราสามารถ กำจัดขยะพวกนี้โดยการนำไปเผาเพื่อมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านี่จะดีมากๆเลยค่ะเราก็จะทำให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ในความรู้สึกของวารุตานะคะพลาสติกก็คือพลาสติกเรามีสารตั้งต้นที่มันเหมือนกันเราอาจจะเติมสารบางส่วนเข้าไปเพื่อที่จะทำให้พลาสติกตัวนั้นมีคุณภาพดีขึ้นหรือแข็งขึ้น แต่อย่างไรสารตั้งต้นก็ ตัวเดียวกันก็น่าสามารถที่จะเอาไป รีไซเคิลได้ ก็ปัญหาพลาสติกก็เป็นปัญหาของคนทั้งโลกนะคะก็อยากให้ทุกๆคนช่วยกันโดยการลดการใช้พลาสติกให้น้อยที่สุดเท่าที่จะ ลดได้รวมถึงการนำกลับไปใช้ใหม่ด้วยนะคะ ก็อยากให้ประเทศเรา เอ่อ ให้มีการจัดเผาเตาถ่านเตาเผาอะไรพวกนี้ละค่ะ ที่เราสามารถแปลงไปเป็น พลังงานไฟฟ้าใช้ได้ ก็จะทำให้เราไม่ต้องขุด น้ำมันจากใต้ดินไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายใช้ทรัพยากรที่มีอยู่บนดินของเรานี่แหละค่ะใช้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดก็ฝากถึงทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ Frau Schmidt sehr bequem. Hm. Sehr schön. โอ้ลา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 ดูแม่ย่าเธอมานั่งมุมนี้เธอบอกว่ารู้สึกมันสบายมากยิ่งขึ้นกว่านั่งบน ตรงขั้นบันไดค่ะ ส่วนสามีลงไปลอยคออยู่ในทะเลแล้วค่ะ นู่น ลอยละล่องไปตามกระแสแรงคลื่นแล้วค่ะนู่นอยู่นู่น นู่นค่ะสามี เดี๋ยวเราจะแวะเข้ามาทานอาหารร้านนี้นะคะ นี่ค่ะไปกันค่ะไปทานอาหารมื้อเที่ยงด้วยกัน
Sieht ja kurios aus, ne?
Das sieht ja gut aus, ja, ja.
Eisblock
Mhm. Ja, was?
โอมากินผัดหมี่ค่ะ
Mhm.
ยะ
Ja.
นึกกี่แกงส้ม
Das ist wie, wie bei der Frau Schmidt im, in, in Deutschland.
อ่านี่หอยลวกค่ะ
Mhm. Ja.
สามีสั่งพะแนงไก่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะอืม
Mhm.
Schmeckt gut.
Ja.
อืม วันนี้เรามาทานอาหารริมชายทะเลตรงเขาตะเกียบหาดหัวหินค่ะ นี่คือสลัดของแม่ย่าแล้วก็แกงพะแนงของสามีค่ะ
Mhm. Mhm.
แกงส้มหอยลวก
Der Salat sieht sehr gut aus.
ผัดไทย มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ
Mhm.
Schmeckt gut Oma, deine Nudeln?
Ja, schmeckt sehr gut.
Schmeckt sehr gut. Salat auch schmeckt auch ganz gut. จ้าอื
Ja.
ม อืมแม่ย่าบอกว่าตึกนี้สวยจังเลยค่ะ เราอิ่มกันแล้วค่ะเมื่ออิ่มแล้วก็เดินกันต่อเลยค่ะ แม่ย่าร้อนเอาผ้าโพกหัวแล้วค่ะ
Gemütlich schwach, ne?
เดี๋ยวเราจะขึ้นแท็กซี่กลับบ้านกันนะคะให้กลับโรงแรมค่ะ แม่ย่าบอกว่าวันนี้เหนื่อยแล้วค่ะ My God
Wo, wo, in was du reingesteckt, ganz vorne?
Ganz vorne in der ersten Etage.
Ganz vorne da.
เราอยู่ห้องประตูสีเหลือง แม่ย่าอยู่ห้องประตูสีน้ำเงินค่ะ
Ja, sehr schön. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Wann sehen wir uns denn wieder?
Sehen wir mal wieder, Oma.
Ha? Wann?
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 Ich rufe Bescheid.
Damit ich weiß, wann ich fertig sein muss. Jetzt ist es halb vier.
Halb vier um vier.
Nee, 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 ich nicht mehr.
กับ
Nee.